ออกออกเขาจะกินนั้นเป็นช็อกโกแลต
ก็จะมีครูในโรงเรียนที่มาซ้อมบอลด้วยแล้วก็เรียนนักเรียนด้วย
ช็อกโกแลต งานจับตรงนี้จ้ะ
เพราะว่าถ้าเขาเห็นว่ามีถังขยะยิ่งเยอะขยะก็ยิ่งเยอะมันก็ไม่ใช่ ปัจจัยหรือว่าไม่ไม่ใช่สิ่งที่จะตอบโจทย์และถูกต้องนะ มันจะต้องมีการว่าทำยังไงคนเราเนี่ยถึงไม่สร้างขยะ
บอกมันเคยฟังบอก
ไม่ก่อให้เกิดขยะ ถ้าไม่ก่อให้เกิดขยะ มีอะไรทุกอย่างเราเราเอามาจากไหนแล้วก็เก็บแล้วก็เอากลับคืนไปแบบนั้นถังขยะก็จะไม่มี
ขอว่าขยะขยะเคมีควรอยู่ที่ถังรีไซเคิลหรือว่าทั่วไปแล้วก็
นี่คือคือคือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นรีไซเคิล
อ่าเขาจะรู้ ถูกต้อง หลังจากที่เราทิ้ง ขยะปุ๊บเต็มปุ๊บเก็บเก็บยังไงเอารถมาขนทีละถังหรือว่าเอารถมาจอดแล้วเทรวมกัน
ทีละถัง
ทีละถังแล้วก็ มีคนเคยคิดไหมว่าเราต้องเทรวมกัน
ค่ะ
เพราะ
ทำให้
ใครเป็นคนเก็บเนี่ยกรรมการเก็บหรือว่ามีนักการ ช่วยกัน
ใช่
อืม
ช่วยกัน
วันวันหนึ่งเก็บได้เท่าไหร่
วันหนึ่งก็ ถังประมาณจุดจุดส่วนมากจุดตรงนี้กับตรงนี้จะได้วันละถังค่ะ
ประมาณหนึ่งถังเนาะ
แล้วส่วนมากนักฟุตบอล
อืม
ที่มาเล่นตอนค่ำบ่ายสามสี่โมงครับเขาจะทิ้งตรงนี้ครับเพราะมันใกล้ที่สุด
อืม เดี๋ยวแยกก่อนหรือว่าไปทำ
ก็เอาไปแยกก่อนค่ะแล้ว
แยกก่อนครับแยกก่อน
อ๋อ
ก็ถ้าขวดพลาสติกอันไหนมันดีก็เอาไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดมาบริหาร แล้วก็เอาไว้ที่ครอบเทียนเวลามีกิจกรรมในโรงเรียน
อืม จุดแยกอยู่ไหน
ตรงศาลา
การพูดหน้าเสาธง
ใช่ อืมเราจะพูดว่าเอออย่างนี้
ช่วงเช้า
อย่างเงี้ย ไอติมกินไอติมอย่างเงี้ย ตั้งแต่เรื่องนี้เลยนี่นะสมมติว่าไม่มีที่ทิ้งนะเปลือกไอติมอย่างเงี้ยกระเป๋าก็มีครับเก็บใส่กระเป๋านี่ น้องๆอาจจะยังไม่รู้แต่ถ้าหากว่าเราทำเป็นตัวอย่าง
การบริหารจัดการขยะนะครับในโรงเรียนบ้านสองคอนสิริคุรุราชนะครับ ทางโรงเรียนนะครับก็มีนโยบายนะครับที่ให้นักเรียนทุกคนนะครับ รู้จักการ คัดแยกขยะนะครับแล้วก็เวลาทิ้งขยะนะครับก็ทิ้งลง ตามถังตามสีนะครับที่กำหนดไว้นะครับเป็นต้นว่าขยะมีพิษ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิลขยะเปียกนะครับ ทั้งนี้ เพื่อการบริหารจัดการเพื่อความง่ายนะครับในการบริหารจัดการขยะนะครับ แล้วก็ ขยะที่เรานำไปทิ้งแล้วนะครับก็จะมี คณะกรรมการนะครับ มาดูแลขยะนะครับนำขยะไป คัดแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับอันไหนที่นำไปใช้ได้ เราก็จะคัดแยกไว้นะครับส่วนไหนที่ ใช้ไม่ได้นะครับเราก็จะ เก็บใส่ถุงนะครับเตรียมไว้ให้ รถ บริการนะครับซึ่งทางอบต.นะครับก็มีรถเก็บขยะมามาเก็บทุกวันพุธและก็วันศุกร์ครับสำหรับในส่วนของคณะคุณครูนะครับก็มีการ ก็มีการชี้แจงนะครับในที่ประชุมนะครับให้คณะคุณครูทุกท่านนะครับนำไปบูรณาการนะครับ ในบทเรียนนะครับทุกๆรายวิชานะครับเกี่ยวกับประโยชน์ของขยะเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะนะครับก็คือ ขยะบางส่วนนะครับก็อาจจะนำไป ใช้นะครับไปใช้ได้อีกนะครับแล้วก็บางส่วนอาจจะนำไป เป็นขยะชีวภาพนะครับแล้วก็บางส่วนก็จะนำไป ทำเป็นก๊าซเป็นแก๊สนะครับเป็นนำมาผลิตไฟฟ้านำมา ผลิตพลังงานได้อีกนะครับก็ ให้คณะคุณครูทุกท่านนะครับ ชี้แจงนะครับอธิบายให้กับนักเรียน
ครับ
ในชั้นเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญถึงความจำเป็นนะครับเกี่ยวกับ พลังงานนะครับของขยะนะครับที่เกิดจากขยะครับ
พวกผมเนี่ยเข้ามาปุ๊บผมจะแบ่งหน้าที่กันครับผม
ครับ
แบ่งไปเก็บที่ละคนบอกว่านี่ครับสี่คนครับผมจะแบ่งหน้าที่ว่า คนนี้นะบอกน้องๆให้เก็บตรงนู้นตรงนี้เข้ามาถ้าผมเห็นผมจะเก็บมาเลยครับ ถ้าผมยังไม่เห็นคนมาเก็บผมจะเก็บมาเลยครับเก็บรวมกันรวมกันแล้วผมก็แยกขยะมาที่ตรงนี้ครับผม
อืม อืม แต่ส่วนรับผิดชอบมีการแบ่งส่วนกันไหมในการที่จะดูแลแต่ละอาคาร
มีครับผม ผมจะแบ่งหน้าที่ให้สมมุตินะครับสนามนี้ทั้งหมดเป็นของมสองผมจะทำให้มสองมาเก็บครับ
ครับ
ตรงนี้ของปหนึ่งถึงปสามน้องๆปหนึ่งถึงปสามผมก็เข้ามาผมก็จะว่าน้องน้องครับอันมีขยะนะครับอันน้องอันเก็บด้วยนะครับ
ครับ
เนี่ยถ้าผมถ้าน้องเก็บไม่ได้ผมก็จะช่วยเก็บนะครับ
อืม
ครับส่วนมากครับผมจะเอามาเก็บปุ๊บแล้วก็มาเก็บตามถังครับ
ครับ
เพื่อว่า จะเก็บไปรีไซเคิลทำอะไรได้ทำเป็นดอกไม้ดอกเทียนครับผมตามที่เขาพูดนะครับเราจะที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใส่เทียนใส่อะไรเพื่อป้องกันได้ครับผมสร้างสรรค์ครับ
อืม ครับ
ครับผมในนี้ครับนี่จะมีคณะกรรมการประจำจุดนะครับเนี่ยครับสมมติน้องปหนึ่งครับเนี่ยเขามาเขาจะบอกว่า เขาจะเช็คนะครับเช็คเดินเช็คเดินเช็คตามบริเวณน้องปหนึ่งถึงปสามครับวันนี้ก็เดินเช็คอ้อมสนามก็ในสนามด้วยนะครับเขาจะบอกว่า แล้วเขาจะบอกผมนะครับผมก็จะประกาศหน้าเสาธงทุกวันครับผม
อืม
แล้วอย่างนี้จะมีรีไซเคิลทำอาหารแล้วเอาถ้าส่วนเหลือที่ทำทำง่ายกว่าพลาสติกที่ทุบทุบบุบเนี่ยผมก็จะรวบรวมเพื่อเอาไปขายเราจะเป็นทุนทุนให้แก่โรงเรียนนะผมจะพัฒนา
อืมทุนนี้เอาไปใช้อะไรมั้ง
ได้ นี่เอาไปใช้พัฒนาโรงเรียนครับส่วนมากห้องน้ำถ้าห้องน้ำชำรุดน้ำชำรุดเนี่ยพวกนี้ครับท่อชำรุดก็ไปทุนแก่โรงเรียนครับผม
อืมอื
ครับ
มแล้วเรามีการส่งเสริมให้น้องๆรู้คุณค่าของประโยชน์ของขยะยังไงไหม
ครับผมผมจะบอกว่า ให้โรงเรียนให้รู้คุณค่าของขยะให้เก็บให้ถูกที่เราจะบอกว่าถ้าทำรายได้ขยะเก็บก็เห็นก็เอาไปขายครับผมจะทำรายได้ให้แก่นักเรียนเพื่อทำเป็นทุนของนักเรียนครับผม
น้องๆเขาให้ความร่วมมือดีไหม
ดีครับผมก็ว่าครับครับครับตลอดครับผมก็จะทำตามหน้าที่ครับ
อืม อืม
ครับ
เกี่ยวกับการ ทำความสะอาดก็คือการขยะกำจัดขยะนี่แหละครับ ทางโรงเรียนเรานี่ ได้เน้นอยู่แล้วเพราะว่า ได้สร้างความตระหนักให้กับเด็กเพราะว่าเรารู้ว่าขยะ มันเป็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นระดับ ไหนก็แล้วแต่ระดับชาติระดับโลกนะครับ ทางโรงเรียนก็มี โดยให้ความรู้กับเด็ก ให้เกิดความตระหนักคืออยากจะรักความสะอาด รัก การทำความสะอาดซึ่งจะมีผล ถ้าเราทิ้งขยะ ไม่เป็นที่ หรือไม่มีนิสัยและความสะอาดแล้ว นะครับที่ไหนก็จะเกิดมลพิษทั้งนั้นนะครับก็ได้พูด ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าเสาธง ตลอดทั้งครูประจำวิชา ก็พยายามอธิบายแล้วก็ ชี้ให้เห็นว่า ปัญหาถ้าเรามีขยะ มากๆมันจะเกิดอะไรตามมาไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ ทุกอย่างนะครับสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นพวกเชื้อโรค ต่างๆนะครับที่จะตามมานี่ก็เป็นสิ่งที่ ครูทุกท่านนะครับได้ให้ความรู้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ครูไม่เฉพาะอาจจะ เป็นผู้อธิบายหรือชี้ให้เห็นนะครับโทษของของขยะหรือการไม่รู้จัก รักษาความสะอาดอย่างนี้ครูบางครั้งก็สอนไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยโดยเฉพาะช่วงเช้านะครับคุณครูก็จะพานักเรียนทำ ในส่วนที่เขตพื้นที่รับผิดชอบต่างๆในบริเวณโรงเรียน นะครับร่วมกับ คณะกรรมการ สภานักเรียน ครับผม